สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาที่หนองจอกค่ะ นั่นก็คือร้านอาหารรายาซีฟู้ดนะคะ เราจะพาไปดูอันนี้เป็นภาพบรรยากาศภายนอกนะคะ นั่นก็คือเป็นแบบถ้าใครสั่งหม้อดินนั่งข้างนอกสำหรับใครร้อนๆก็นั่งข้างในได้เลยนะคะ เป็นห้องแอร์อันนี้เป็นเมนูต่างๆที่มีเยอะมากจริงๆราคาก็ไม่แพงเลยจ้าก็มีหลากหลายเมนูปลาทูแต่วันนี้เราสั่งเป็นเซต 1,000 บาทนะคะ นั่นก็คือแบบว่ามีหลากหลาย อันนี้เขาก็ห่อมาให้ซีนนะคะ ของชุดของใครของคนนั้นไปเลยนะคะ อันนี้เซต 1,000 บาทก็จะมีเมี่ยงปลาทูค่ะปลาทูก็ตัวโตๆจาก2ตัวนะคะ แล้วก็ผักกับน้ำจิ้มมีให้เลือก2แบบนะคะ อันเมื่อกี้ก็คือหอยนางรมจ้าแล้วก็อันนี้นะคะเป็นเซตของเขาเหมือนกันขนมหวานจากบัวลอยนะคะ แล้วก็อันนี้เราขอชิมหนึ่งคำโตๆก่อนหมับเขาให้มันกลมกล่อมดีใช้ได้เลยแหละเพื่อนๆ อยากจะเอารสแบบไหนก็แล้วแต่เราจะบอกเขาไปเลยนะคะนี่อีกหนึ่งคำหมับเขาให้จ้าเมี่ยงปลาทูในเซตนะคะ ผักกรอบใช้ได้เลยจ้าอันนี้ยำแซลมอนที่เราสั่งมาเพิ่มนะคะ อันนี้ก็คืออร่อยมากจริงๆนะคะ เราแบบชอบเนื้อปลานะคะ ก็ฉ่ำๆนะคะ แล้วแต่ชอบวันนี้เรามากัน 5-6 คนก็คือแบบอิ่มมากนี่ในเซตนะคะ ก็มีชาบูด้วยนะ มีเนื้อมีกุ้ง มีผักมีหอยด้วยนะคะ น้ำชาบูเขามา1หม้อนะ ก็คือกินกันแบบก็คุ้มนะ 5-6 คนคืออิ่มจริงๆ ก็สั่งเพิ่มอีกนิดหน่อยก็ได้นะ แล้วก็คือกินก็คือแบบเรื่อยๆนะคะ ไม่ได้จำกัดเวลานะ นี่ค่ะจะนั่งกันไปกุ้งตัวใหญ่ อันนี้เราได้มา7ตัวนะ ขนาดกลางมากแล้วก็คือกลางถึงใหญ่ได้เลยนะ กุ้งบอกเลยว่าคุ้มสำหรับใครที่ชอบเมนูกุ้งเราอันนี้เราสั่งมาเพิ่มนะคะ เป็น แปะซะนะคะ ปลาก็คือรสชาติก็คือแบบว่าถือว่าไม่ได้เผ็ดมากนะกลางๆ แล้วแต่ชอบแต่ถ้าเราอยากจะเอาเผ็ดเราก็บอกเข้าไป อยากจะแซ่บหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ กุ้งตัวโตนะใช้ได้เลยขนาดแบบ 6-7 คนกินอิ่มนะคะ อันนี้อยู่ในเซตเหมือนกันเป็นลาบเนื้อนะคะ ใครที่ชอบก็คือมากินกันได้นะรายาซีฟู้ดอยู่แถวหนองจอกนี่เองนี่ขอกินกุ้งแบบ เนื้อโตๆเต็มๆหนึ่งคำก่อนนะหมับเขาให้ บอกเลยว่าใช้ได้จ้าโอเคอย่าลืมมากันนะรายาซีฟู้ดหนองจอกจ้า อร่อย